วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำขนมงาแผ่นเพื่อสุขภาพจ้า วิธีการทำนั้นง่ายนิดเดียว 1. คั่วงาดำให้สุก 2. เตรียมส่วนผสม ได้แก่งาดำ 150 กรัม น้ำตาล 50 กรัม แบแซ 50 กรัม และน้ำเปล่า 140 กรัม จากนั้นคุณก็นำไปเคี่ยว เคี่ยวให้มันหนืดอย่างนี้เลยนะคะ จากนั้นเติมงาดำลงไป คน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 ให้แบแซน้ำเราเข้ากันนะคะ จากนั้นเทลงไป นวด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 ให้บางที่สุดนะคะ นวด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 กลับไปกลับมาแล้วก็นวด จากนั้นเอาไปตัดจ้า ตัดให้เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เพื่อจะได้บรรจุง่ายๆนะคะ จากนั้นเอาไปบรรจุใส่ถุง เตรียมขายได้ เอาไปชั่งด้วยนะ เอาแค่ 80 กรัม เรียบร้อยจ้า ขนมงาแผ่น สวยงาม อร่อย ดีต่อสุขภาพจ้า
สวยไหมคะ งามแซ่บบ่ทำเป็นหรือยัง